เรา
แม่
เจ้าคือบ่บอกแม่ย่าไปมันมีคำเว้าอยู่
ข่อยก็บอกแล้วอยู่
จะวางไหน
ข่อยบอกว่ายาเอ้ยแม่นข่อยสิขี่เราข่อยก็ฮักลูกไส้เจ้าผู้เดียวดอก
ก็นั่นแล้วแม่ย่าก็ใจอ่อนแล้วเนาะ
เออ อันกะคู่นี่ว่าแม่นเงินแพ้เด้อเงินข่อย ติบติบ
บ่เป็นเงินวัดติ
เออบ่แม่นเงินวัดเด้อเงินไม่บัชลีเด้อ
เพิ่นสิหอมแก้มข่อย
เพิ่นสิหอมแก้ม
เออ
หอมแก้ม100ใหญ่แล้วกองข้อแล้วตกเด้
หอมแก้ม100
เออ
500ไปฉี่กันเลยปะ
โอ๊ยแล้วจะ500อีตีเอา500ก่อน
เอา100สักก่อน
เอา100สักก่อน
เมีย
เหตุงานก่อนเหตุงานก่อน
ต่อรองแล้วเอา500ซะพะนะ ลงมาสี่แม่ได้มา
โอ้ยไม่ไงอันนี้ กลับบ้านไปมันสิคุ้มตาแล้วแล้วผัวตีเงินมาย่างจักบาทด้วยกัน
โอ้แล้วบ่มีผัว
ว่ามีผัว
เออ
เอาพ่อแม่เราบอกคุณตรง
สปอร์แล้วโสด
เจ้าต้องร้องเพลงนี้ใส่เล่าแล้ว
ฮะ
มักสาวเฒ่า
ข่อยมีอีกเพลงหนึ่งอยู่
เพลงหยัง
พอกันตอนเฒ่า เจ้าไปอยู่ที่ไหนมา เจอกันตอน60กว่า แต่มองตาสีกันบ่ได้
จังสีละเนาะตอนเป็นสาวจะไปอยู่ใสมาพอตอน60ปลายปลายนี้ก็บ่มีต่อต่อ
มันได้ยึด
ต่อ
ฮะ
ต่อแล้วเร็ว
ตอนไหนขึ้นบ่ออกมานี่
เอามีแห้งแล้ว
ฮะ
พันมังมีแห้งแล้วลองเพลงจีบเล่าต่อ
บ่ได้เลยมื้อนี้มื้อนี้บ่ได้เลยมื้อ
ไม่ยังก็จีบว่าได้ดูเนี่ย
บ่ได้แต่ไหนข่อยไปจกสลากเบิด200บ่ค่อย
พอผู้สาวเฒ่า
เออ
เจ้าก็งามอยู่ดอกอีแม่แต่ว่าลูกหัวตาเกิดแม่จังไดสิสีเจ้าลูกไอ้สีผู้เฒ่ามาเว้าเป็นตาไข่ปกเปิดออกสีว่าเอ็ดสองโล
เออเอาละไม่เว้าหลอนแล้วเนี่ยอยู่ในวัดในว่า
อยากบงแท้เด้หัวใจพอกันตอนสาว เจ้าคงสิงามกว่าไผขนาดเขาเจ้ายังผู้ใครเรียนใจเองพ่อกันนะ นาย บักลาว่าใด
เออ
สิแต่งให้ เอาบ่ก่อนครับ พอใด บอกเคยได้ครับ สิเอาบ่เงินเดือนผู้เฒ่า
เออ เอาแบบนั้นสิ
เอา บักลาบ่อยากมักตี 60 ปลายนี่ 600 บ่ได้เงินเดือนน่ะ บ่ต้องเฮ็ดอีหยังก็มีเงินเดือนได้รุ่นนี่
พอสิถาเอาตอน 1,000 80 ขึ้นไปได้ 1,000
ไอ้แค่เป็นบอกไปตัวจะเป็นหากินตัว อยู่นำเล่ากับสิว่ามักเล่านี่ถ้าบอก
เอากะมักกันล่ะ
เออ ฮักกันแพงกันเนาะ เฮ้อ อ้าว แล้วพอท่านได้แล้วได้เลี้ยง 400-500 นะ ไปคุยกับเรา น่าจริงจังพร้อม ข่อยว่าบ่แล้วแน่นอนเลยจะไปคุยกับเรา
เมื่อกี้ตกลงกันแล้วนะว่า 500 ว่าซั่นว่า
ใช่
ตายบ่ข่อยบาดเนี่ย
ค่าห้องบ่ต้องเข้า
ฮะ
ข้างทางอย่างเดียว
เจ้าอาวาสอยู่ไส
เป็นหยังล่ะ
ยืมกุฏิจักครั้งนะครับ
ขีดกาที่กิน
500 500 มันบ่ได้จ่ายค่าห้องเนี่ย
หาเลี้ยงแท้ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ